เฮือนป้อผาวอวงชัย หมู่เจ็ดตำบลศรีดอนชัยอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ครับเฮือนป้อผาวอนะครับ ก็ ป้อผาวอก็น่าจะเป็นคนรุ่นที่สามครับเพิ่นมาจากเวียงแก่นนะครับ แล้วก็ มา เติบโต ทำมาหากินอยู่ที่ชุมชนศรีดอนชัยเราครับ วันนี้เราจะเข้าไปเนาะ ขึ้นเฮือนของป้อผาวอนะครับนะท่านผอปาเขาขึ้นไปทางบนแล้ว ครับป้อผาวอกำลังปาเขาไปครับเนาะจะเข้าไปพาเข้าไป ชมภายใน ส่วนที่สำคัญเนาะส่วนที่พัก
แต่ว่า
โอ้หนาแน่นขนาดเลย อ๋อมีสามห้องนอนเนาะป้อ
หนึ่งสองสามนะ
นี่หลานรับนี่นี่ ในบรรจงก็รับอันนี้ชื่อไม่เล็กน้อย
กะ ห้องกี่ปีป่ะ
เย่ ยัง
ก็จะได้ไม้ก็จะแปลงให้หลังหนึ่งที่เขาหิบไม้ไว้อะกี่ปีเป็นห้าหกปีวะ
โอ้หลายปี เออหกเจ็ดปีอยู่นะ
อ๋อนี่รูปป้อผาวอสมัยเป็นหนุ่มใหญ่นะครับ หิ้งพระเนาะหันตัวตามด้านเฮือนที่หันหน้าไปทางเหนือนะครับ โอ้มีเหรียญให้ของลูกๆที่ อยู่ตัว
หลานเขาเล่นกีฬาเนี่ย
อ๋อเป็นนักกีฬากันครับ
ใช่เล่านะ
เอามาใส่เล้าเนาะเพราะใส่กระสอบนี่เนี่ยพอมันสะดวกดีกะ
ในกระสอบ อืมจะขี่ไปขี่เข้า
อ๋อ อ๋ออ๋อ
หลานโชว์
อันอันนี้เดิมเป็นห้องอย่างครับ
นี่ว่าจะเปลี่ยนห้องไฟบุเลยเปลี่ยน
ส่วนนี้ครับ อ๋อครับผมอ๋ออ๋อโอ
หัวไฟก่อน
ก่อนหน้าจอจะ
้
เปลี่ยนห้องไฟ
บัดเดียวบัดเดียวเข้าไว้ในเล้าเข้าอะเนาะ
เออมีเราเข้าแล้วเข้าไว้ข้างนอก
เดี๋ยวเราเข้าไป
อ๋อ โอ้เล้าเข้าเป็นใหญ่แต่เนาะอ๋อเข้าก็เยอะเลย ครับผมนะครับที่เขาเขามองดูที่เขาเห็นเนี่ยครับที่โล่งๆเนี่ยครับช่วงนี้ก็เป็นเล้าเข้าเนาะที่ตังบ้านเฮานี่ยะอย่างบนบ้านหมดเลยเนาะ
อืมนี่
อ๋อเรียบร้อยครับผม
หัวไฟเหรอ
อ๋อมีส่วนโคไฟตั้งเพป้อปลาไปแล้วครับ ครับ อันนี้เขาไปดูหัวไฟป้อเพิ่นเนาะ เนาะยังหาสารเดิมกันไว้จะนักเลยเนาะ อ่าหัวไฟหัวไฟ
จ้าจะจาน
อ๋อ
อันนั้นข้อง
มีข้องมีอย่างเนาะ มีเทิงมีอย่างครับ
กล้องกับสารเอง
ข้องสารเองโอ้ สมก็เป็นสลาแต่แต่ครับผม
สารกันมีว่างกับสาร
อืมอืมอืม
ใหญ่เกิดเกิดที่บ้านบ้านใช่ไหม
มันมันจะขา
มันจะขามบ้านบ่อวิ่งแก่น
เออ
ใหญ่มากปีสังว่า
ศูนย์หก
ศูนย์หกเออมามาอยู่บ้านเรานี่
ปีไปป่าเกิดอีกมา
อ๋อ แล้วก็ มาเป็นเฮือนนี่อันนี้ลังที่กันไรวะ
อันนี้แล้ว
แปลงกี่มากี่ลังแล้ววะ
สองหลังอันนี้มาอยู่กับพึ่งในเพียงอันนี้
แปลงตู้
ฝาก
เออนั่นฝากอ่า
อืมอืม
แล้วก็มามาถึงมาแปลงหลังนี้
มาเปลี่ยนเอออย่างนั้น
เป็นหลังที่สองนะ
ที่โชว์ เปลี่ยนก็ เช่าหา
เจ้าค่ะ
อืมอืมอืม แล้วเป็นไดครับชุมชนศรีดอนชัยม่วนก่ออยู่มาเป็นไดพ่องครับ
ครับมั่ว
อืม
อยู่ว่าสงบดี
หักกันบ่หักกะ
หากอยู่
กลมเกลียวเนาะผมเห็นแล้วมีความสุขขนาดเลย
ครับ ให้ได้รักษาไว้ก่ะ
อืม
ลูกอ่อนเขาก็อยู่ต่อไป
เอา
เรือหลอกจำ
อืม หล่อยังอยู่ถ่ายรูปผมกัน อยู่ไปไหนวะ
เขา ก็อยู่ไป
อ๋อ
พิไลของเขา ของเก่าเขาบ่ขายนกแอกผือไทยเอาไว้
เอออยู่
ของตอนนั้นมาอยู่ ทำนา ใจขาย